โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ทุกคน เอ้ย ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาดาบโยรุที่ผมเพิ่งได้ไปฟรี PVP กันนะ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาไป PVP กับใครนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นดาบโยรุที่ผมเพิ่งได้นะ ก็จะเล่นในโทรศัพท์นะ ก็อาจจะไม่ถนัดนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาหาคนเลยนะครับ ไม่รู้เจอใครผมฆ่าหมดอะ ขอแค่ได้ค่าหัวพอ มันรู้สึกแหลกๆนิดนึง โอ้โห ฝั่งด้วยกันอะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นฝั่งไอ้นี่ดู ไพเรต ก็จะมาคอมโบลองกับคอมโบผลโมจินะ มา ลองฝั่งไพเรตดิ มึงอยู่ไหนครับ เนี่ยครับ เราเจอแล้วครับ เหยื่อรายแรกนะครับ เวล 84 เราก็นี่เลยนะ แตกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงเกมดูเผื่อ มา เราจะไปกันเลยนะครับ โอ้โห เจออะไรต่อไปนะครับ โอ้โห เวล 71 นะ ผมไม่สนนะครับว่าคุณจะเวลเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เข้าเซฟโซนกันหมดเลย นี่เป็นไก่ตาแตกครับ เอาละครับ คุณจะทำไง ลงมาดิ ว่าเล่นไม่เป็นนะ ดาบเนี่ยเพิ่งเล่นนะ เราดูดิ มันอยู่ไหนกัน ฮะ ภาษาเลยเนี่ย ผมบอกเลยไปสู้กับพวกมารีนผมตายแน่ โอเคปา เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะว่ามันอยู่ไหนกัน โอเคครับ เหมือนจะเจอนะครับ เจอเหยื่อหลายตัวเลยครับ โอ้โห ไอ้เชี่ยอยู่กันสองคนอะ ก็จะว่า นี่เลยนะครับ เปิดด้วยสกิล X เอ้ย Z Z Z ล่าค่าหัวในโทรศัพท์ไม่ถนัดเลย อ๋อ กูโดนลุมเฉยไอ้ห่า ดิ มาดิ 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 มาเลยครับ โอ้โห แตกคู่นะ ก็นั่นแหละ ผมก็ฆ่าได้ทั้งสองคนเลยนะ ก็ชิลเกิน เกือบตายนะ ดีนะที่เราไอ้นี่ทัน นี่ใครน่ะ ใครเป็นใครครับ ไหนมีใครเปิด PVP อีกเปล่า ไม่มีนะ ตรงนี้นะ ก็เขาเสกอีวิลนูกันนะ เดี๋ยวเราไปดักไอ้พวกนั้นกันเลยนะ ปะ ไปดูกัน เหมือนจะมีคนนะครับ นี่ครับ หลายคนเลยนะ ก็อาจจะมีคนที่ผมฆ่าไปแล้ว แล้วก็ไม่มีนะ อะ ไม่เปิด PVP กันเหรอ โอ้โห ไม่มีใครเปิดนะ โอ้ เปิดกันหน่อยดี โห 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 อันนี้ก็ไม่ใช่คอมโบนะ เป็นการคอมโบมั่วๆนะ ไป เดี๋ยวเราไป เราไปหาเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะ ไป ไปดูกัน มานะครับ เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้แบบมันจะตึงกันมากเลยนะ มี 200,000 ค่าหัว 200,000 นะ ก็จะได้ไปฝั่งมารีนะ ก็เล่นฝั่งโจรสลัด ถ้าเล่นให้เล่นโจรสลัดใน iPad เอ้ย แท็บเล็ต มันก็น่าจะไม่ไหวหรอก เราจะมาใช้ Yellow Base เลยนะ <coughs> นะว่าสองอีมา 200,000 นะ เข้า 200,000 อยู่ไหนกันครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาหากัน ค่าหัว 200,000 กันอยู่ไหน แต่ละคนใส่ PVP ทั้งนั้นเลย จะไหวไหมเนี่ย อ๋อ ค่าหัว 200,000 กำลังสุ่มผล นี่ครับ เราก็เจอไก่พอดีนะ มึงมานี่เลย มึงไปไหน อ๋อ เราเจอใครไม่รู้ฟาร์มนะครับ เราลองมาเลื้อนดู อุ้ย ไอ้นี่ตึง ตึงมากเลย เรามาหากันดูต่อนะ รอพวกนี้มันออกจากเซฟโซน มันใครน่ะ อ๋อ คนเดิม เพิ่งฆ่าไป นี่นะครับ แล้วก็ยืนดักเลยนะ มันอยู่ไหนกันวะนั่นน่ะ อ้าว ไอ้นี่ ทรงนี้ ทรงนี้มา ไหน เปิดพีเปล่า <coughs> ไม่เปิดนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาคนที่อื่นกันนะครับ เฮ้ย มันเจอ มันเจอ ท่านผู้ชม มันจะยืน AFK อยู่นะครับ เปิดด้วยสกิล 2 แตก นี่นะครับ ก็ใครที่ PVP ไม่เก่งก็แนะนำให้ตบไก่นะ ส่วนคนเวลแบบเยอะๆก็อาจจะสู้ยากหน่อยนะ ไป เดี๋ยวเราไปหาคน PVP กันดีกว่าปะ ไปหาเลยครับ อ้าว ยัง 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 มันจะเจอ มันจะเจอ เจอไก่ ไก่เวล 5 ไก่เวล 5 ปะ เดี๋ยวเราไปหาจุดยิงกันเลยดีกว่าปะ โอเคนะ ผมก็เจอแล้วครับ เขา PVP กันตรงนี้ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็เราดักเลยนะ มันจะตายแล้วครับ ครับ เราเข้าไปแล้วครับ เรา นี่เลยครับ เรายุ่งเลยครับ เราไปยุ่งเลยครับ ครับ คุณไปไหนครับ คุณไปไหนครับ ผมขอยุ่งนะครับ พี่ครับ พี่ครับ ใจเย็นครับพี่ ขอยุ่งนะพี่ เดี๋ยวผม FC พี่มานานแล้วครับ พี่ครับ พี่ครับ ไปไหนครับพี่ FC พี่มานานแล้วครับพี่ พี่ FC พี่ โอ้โห ตายคู่นะครับ อีกคนครับ พี่ครับ ผม FC พี่มานานแล้วครับ ไปไหนครับพี่ พี่ พี่ ใจเย็นครับ ผม FC พี่มา 10 กว่าปีแล้วครับ นี่ครับ โดนเลยครับ มาแล้ว มา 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 ลงมาครับ ลงมาให้พี่ โอ้โห เพียบใจเย็นครับ เพียบใจเย็นครับ เพียบ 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 โอ้โห แคนเดียวกันด้วย ผมไปแล้วครับ ผมขอไปแล้วครับ พี่ครับ ผมขอโทษครับ พี่ พี่ครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วต่อไปแล้วครับ พี่ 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 ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมไปแล้ว บิดแล้วรวยครับพี่ โอ้โห ตามไม่อยู่เลยครับ โอ้โห สองตัวครับ แล้วกันครับ แล้วไปครับ แล้วไปครับ โอ้โห กลิ้งเป็นลูกโดนัทเลยครับ ไปครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ ผมไปก่อนครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ มือกูจะเหี่ยวแล้วน่ะ ไปไหน พี่ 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 ใจเย็นพี่ พี่ พี่ ผม ปล่อยผมเถอะ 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 พี่ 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 อุ้ย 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 ให้เขา เออ อุ้ย อุ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ พี่ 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 ใจเย็น ผมขอเข้า safe zone หน่อยครับ เอาเหี้ยไป safe zone โอ้ย ดอด เนี่ยครับ พี่สองคนใจดีมากเลยครับ ที่ช่วยผมนะครับ อะไรครับ โทโต ไอโทโต อันนี้ก็โล safe zone แย่ safe zone แย่ ใช่ครับ มันตีกันไม่ได้ครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ ก็ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ